ถ้าเธอทั้งหลายจักพึงหวังปรารถนาว่า กายของเรานี้อย่าได้ลำบาก ตาของเราอย่าได้ลำบาก จิตของเราก็จักพึงหลุดพ้นจากอาสวะ ทั้งปวงเพราะความไม่ยึดมั่น เธอจงทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้เลย นี่ไม่ต้องเอาภาษาบาลีมาพูดว่าแต่เฉพาะภาษาไทย ท่านบอกว่าให้ทำไว้ในใจดีๆนะไม่ใช่ทำเล่นๆอยากให้กายไม่ลำบากเดี๋ยวนี้นั่งสมาธิรู้สึกกายลำบากไหมปวดแข้งปวดขาตึงเครียดปวดร้าวไหมมันร้อนไหมมันปวดหัวไหม นั่นกายลำบากแล้ว ตาเป็นอย่างไรบางท่านนั่งสมาธิปวด เบ้าตาเหมือนตาจะหลุดตาลำบากไหม บางท่านเพ่งจ้องมองไปจนน้ำตาไหลก็มีมันลำบากไหม ทำอย่างไรตานี้จะไม่ลำบากกายจะไม่ปวดร้าว ทำอานาปานสติให้ดีๆสังเกตลมให้ดีๆทำลมให้ระงับหายใจอย่างไรตัวจึงจะเย็น หายใจอย่างไรตัวร้อน ตานี้หลับแล้วมันเย็นหรือลืมตาแล้วมันเบา ปรับ สังเกต ทำให้ดีๆ ไม่จำเป็นจะต้องหลับตาและไม่จำเป็นจะต้องลืมตาแล้วแต่มันจะเหมาะสม บางคนหลับตาอาจจะไม่เหมาะความคิดพล่านไปไกลทั้งร้อน ทั้งรู้สึกจะกดจะบีบ แต่บางคน หลับตาแล้วสบาย ความคิดก็ไม่วิ่งว่อนไปไกลสบายจนหลับ บางคนลืมตาแล้วสบายความคิดก็ไม่ไกลวนไปเวียนมาอยู่เพียงแค่นี้ควบคุมได้แต่ถ้าหลับตาแล้วไปไกลลิบ ทีนี้ เราก็ต้องศึกษาสังเกตว่าจะทำอย่างไร หายใจอย่างไรตัวจึงเย็นหายใจอย่างไรตัวจึงร้อน ทำให้มันร้อนเป็นทำให้มันเย็นได้อยู่ในลมหายใจ เมื่อสามารถทำให้ร้อนเป็นเย็นได้ท่านจะไม่เป็นหวัด อากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยท่านปรับอุณหภูมิในตัวของท่าน เวลาหน้าร้อนเราทำให้มันเย็นๆเวลามันหนาวเราทำให้มันอุ่นมาตั้งแต่ในท้องก็ได้ เพ่ง เข้ามาใกล้ๆร้อนอุ่นมาตั้งแต่ในท้องผ้าห่มพื้นน้อยๆก็ได้ แต่ถ้ากระดูกกระดิกสมาธิเคลื่อนแล้วมันก็หนาว ออกจากสมาธิแล้วหนาวเพิ่มเข้าไปอีก เราสังเกต ไปอยู่ต่างประเทศเมืองนอกเมืองนาหิมะตกฝรั่งเป็นหวัดเรายังไม่ต้องเป็นก็ได้ เอาให้มันเก่งๆหน่อยนักเลงสมาธิ นี่อานาปานสติมันละเอียดนะ และจิตใจจะสดชื่นแจ่มใส ทำงานก็ได้มาก หลับน้อยตื่นนาน หลับแป๊บเดียวมันก็อิ่ม ตื่นขึ้นมาก็แจ่มใสเบิกบาน ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงสอน ในพระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่งนี่เราจะเห็นเรื่องราวจำเป็นที่จะต้องสอนอานาปานสติ ไปเปิดเล่มที่หนึ่งดูวินัยปิฎก ข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ถ้าเป็นภาคภาษาบาลีนะภาษาไทยก็ ข้อ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเล่มที่หนึ่งนี่ แต่หน้าไม่ตรงกันบาลีกับไทย พระพุทธเจ้าท่านจำเป็นต้องสอนอานาปานสติพระฆ่าตัวตาย พระทั้งหลายพระพุทธเจ้าท่านท่านเหนื่อย อยู่ที่เมืองเวสาลี ที่เมืองเวสาลีนะที่ป่ามหาวันท่านก็บอกว่า เราจะขออนุญาตอยู่ในที่หลีกเร้น ภาษาพระท่านเรียกว่าปฏิสันลีณวิหาร ถ้าเป็นสมัยนี้ก็บอกว่าไปเข้ากรรมฐาน แต่ในสมัยพุทธเจ้าพุทธกาลคำว่าเข้ากรรมฐานไม่ปรากฏเห็น พวกเรานี่เก่งเหลือเกินเข้ากรรมฐานแล้วเมื่อมันเข้าแล้วมันก็ออก อาตมาเลยเรียกว่ากรรมฐานแคปซูล เข้าไปในนั้นแล้วก็ออกมาจากแคปซูล ความจริงบวชแล้วเนี่ยมีกรรมฐานโลดกรรมะแปลว่าการกระทำการกระทำคือการงานแห่งจิต ไม่ว่าเราจะพูดจะทำมันต้องเริ่มที่จิตคิดจิตคิดนั้นก็คือการกระทำทางจิตฐานะแปลว่าที่ตั้ง ที่ตั้งลงแห่งการกระทำทุกอย่าง หมายถึงจิตอันเป็นที่ตั้งแห่งวาจาเป็นที่ตั้งแห่งกาย ไม่ว่าเราจะพูดจะทำมันต้อง จิตทำงานซะก่อนคิดก่อน กรรมฐานก็คือสิ่งที่จะไปควบคุมจิตให้จิตมีที่ตั้ง เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่ไปตามอำนาจสัญชาตญาณดิบๆพระพุทธเจ้าท่านคงเหนื่อยเพราะสมัยก่อนต้องเดินไกลๆนะ เดินไกลๆเดินมาเมืองกบิลพัสนี่ก็หกสิบโยชน์ โยชน์หนึ่งก็สิบ สิบสี่กิโล ท่านก็เดินวันละสิบสี่กิโลสิบสี่กิโลสองเดือน เราทุกวันนี้แป๊บเดียวถึงแล้ว Telecommunication System ไป ประเทศอินเดียไปกินข้าวเช้าที่โน่นก็ได้ ท่านเหนื่อยท่านก็ขอเราจะอยู่ในปฏิสันลีนวิหารในที่หลีกเร้นผู้ใดไม่พึงเข้าไปรบกวนเรายกเว้นภิกษุผู้นำบิณฑบาต ท่านอยู่ของท่านเฉย อยู่แล้วก็ พระอานนท์ก็นำอาหารไปส่ง ก่อนที่ท่านจะไปนี้ท่านสอน ภิกษุทั้งหลาย ให้พากันเจริญอสุภกรรมฐาน ให้พากันเจริญอสุภะ ให้เห็นความน่าเกลียด อสุภะความไม่งาม ร่างกายนี้น่าเกลียดน่าชัง ให้เห็นแต่สิ่งที่เป็นปฏิกูลในร่างกาย แล้วจะถอนจาก ราคะธรรม ที่มีอำนาจในจิตในใจจะไม่มีสิ่งที่กำหนัดโดยเฉพาะเรื่องทางเพศ ท่านจะสอนไว้อย่างนี้ แล้วท่านก็เข้าไปอยู่ในปฏิสันลีนวิหารแต่เวลาที่ท่านอยู่นั้นท่านก็อยู่ด้วยอานาปานสติ ชัดเจนมากที่อิจฉานังคละสูตร สังยุตตนิกายมหาวารวรรคเล่มที่สิบเก้าข้อที่ หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆไป พระพุทธเจ้าสอนให้ชัดเจนเลยว่าออกมาแล้วสามเดือน ท่านไปอยู่ในปฏิสันลีวิหารที่ป่าไพรสนอิจฉานังคระ ที่ใกล้ๆเมืองอิจฉานังครนคร สามเดือนท่านไม่ได้พูดจากับใครท่านอยู่เฉยพระอานนท์นำอาหารไปส่ง พอออกมาแล้วภิกษุทั้งหลายก็มารุมมาตุ้ม พระพุทธเจ้าก็ถามภิกษุทั้งหลายมีบ้างไหมนักบวชศาสนาพวกเดรัจฉีปริพาชกอเจลกทั้งหลาย ถามพวกเธอว่า พระศาสดาของพวกเธอ เข้าไปอยู่ปฏิสันลีนวิหารอยู่เฉยๆสามเดือนเนี่ยอยู่ด้วยอะไร อยู่ด้วยวิหารธรรมอะไรมีบ้างไหม มี มีแล้วพวกเธอตอบว่าอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นก็บอกว่าข้าพระองค์ทั้งหลายได้อาศัยพระผู้มีพระภาคเจ้าอาศัยธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ผู้เป็นเจ้าของแห่งธรรม ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงบอกเองเถิด พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ถ้าจะมีผู้ใดถามเธอ พวกนักบวชนอกศาสนาทั้งหลายถามว่าพระตถาคตเจ้าพระศาสดาของพวกเธออยู่ในที่หลีกเร้นสามเดือนปฏิสันลีวิหารอยู่ด้วยธรรมอะไร วิหารธรรมข้อไหน เธอพึงบอกเขาว่าเราเป็นอยู่ตลอดด้วยอานาปานสติสมาธินี้เล ถ้าเธอจะกล่าวให้ถูกต้องพึงกล่าวว่าธรรมเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้า ธรรมเป็นที่อยู่ของเหล่าพระอรหันต์ธรรมเป็นที่อยู่ของพรหม ธรรมเป็นที่อยู่ของพระอเสขะธรรมอันเป็นที่อยู่ของพระเสขะผู้ยังต้องศึกษาอยู่ ถ้าเธอจะกล่าวให้ถูกพูดให้ถูกก็จงบอกว่าอยู่ด้วยอานาปานสตินี่แหละ มากนะเกินคนในพระไตรปิฎกหลักฐานวิชาการที่พระพุทธเจ้าสอนยืนยันให้เรากระทำแต่ในพระไตรปิฎกเล่มที่หนึ่งนี่มันมีเรื่อง ปฏิสันลีเหมือนกัน แต่ไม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 ่ได้ถามแบบนี้ ท่านไปอยู่ในป่า ประมาณครึ่งเดือน พระทั้งหลายที่ อยู่ข้างนอกก็เจริญอสุภะ จิตเกิดสมาธิ หลังจากนั้นก็เห็นตนเองนี่น่าเกลียดน่าชัง เหมือนซากศพเน่าๆที่ห้อยแขวนอยู่ในตนในตัวแล้วรังเกียจตนเอง ในที่สุดก็อยากตาย ไม่น่าจะมีชีวิตอยู่ทีนี้มันก็หลงทาง ก็เกิดวิภวะตัณหาตัณหาอีกชนิดหนึ่งตัณหาฝ่ายลบ ร่างกายของเรานี่น่าเกลียดน่าชังร่างกายคนอื่นก็เหมือนกันไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ทำไม ก็ไปวานกันให้ฆ่า บางทีก็เอาบาตรไปจ้างเอาจีวรไปจ้าง มีตาเถนคนหนึ่งสมณกุตกะผมหลอมแหลมผมบางๆหมอคนนี้ก็กลัวอยู่แต่ได้ยินพระเหล่านั้นอ้อนวอนท่านจงประหารจงเอาศาสตราเอาดาบนี่ตัดสรีระตัดคอของเราเราจะให้บาตรเราจะให้จีวร ไม่บาปหรอกสงเคราะห์เราเราปรารถนาเราต้องการจะหนีจากโลกจากภพนี้ หมอคนนี้ก็ไปตัดคอคนโน้นบ้างตัดคอคนนี้บ้างวันหนึ่งสิบองค์ยี่สิบองค์ไปล้างดาบที่ริมฝั่งแม่น้ำมะคุมูหาล้างดาบในน้ำแดงเถือก เห็นเลือดแดงๆแล้วก็นึก แม้เราเนี่ยคงจะบาปหน้าดูเลยเว้ย ไม่เอาเลยเว้ยที่นี่สลดใจเห็นเลือด ในขณะคิดก็มีเทวดามิจฉาทิฏฐิ ก็ พูดขึ้นมาว่าท่านทำเถิดฆ่าเถิดได้บุญสงเคราะห์ พระเหล่านั้นจะได้ไปนิพพานไปพรหมโลกเร็วๆอย่าลืมว่าเทวดานี่มีทั้งสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิ เทวดาศาสนาอื่นก็มี เพราะเทวดาก็คือปุถุชนธรรมดาแต่ได้ทำดีบางอย่างเทวดาศาสนาคริสต์ก็มีเทวดาศาสนาอิสลามศาสนาพราหมณ์ฮินดูโปรเตสโรอัสเตอร์มีทั้งนั้น เราเห็นไหมล่ะพวกสหประชาชาติเขาถือศาสนาอะไร เวลาบ้านเมืองใดเดือดร้อนเขาก็ไป บริจาค แผ่นดินไหวเมื่อปีที่แล้วที่รัฐมหาราชประเทศอินเดียนู่นอเมริกามาถึงก่อนแล้ว พวกถือศาสนาคริสต์เอาของมาบริจาคมาช่วยทำไมเขาจะเป็นเทวดาไม่ได้ แต่เทวดาเหล่านั้นไม่นับถือศาสนาพุทธก็มีเทวดามิจฉาทิฏฐิก็มีก็ไปช่วยคนให้เกิดมิจฉาทิฏฐิขึ้น มันก็เป็นอย่างนั้นอย่างสมมติว่าในนี้ ถ้าท่านมาอยู่ที่นี่ ท่านจะเห็นบางสิ่งบางอย่าง หรือที่อื่นวัดวาอารามอื่นตรงไหนครูบาอาจารย์ที่แนะนำพร่ำสอนหลักธรรมติๆท่านมักจะเห็นคนใกล้ๆไม่ค่อยเข้าวัด แต่มีทุกคนไกลๆที่นี่ก็เหมือนกันเนี่ยมากันทั่วประเทศ ลองถามสิว่าในบ้านนี่มีกี่คนมาปฏิบัติธรรม อย่างเก่งก็มาดูเราบางทีเขาคิดว่าพวกนี้พวกไม่มีความคิดเขาว่า มานั่งหลับหูหลับตา ว่าภาษาเขาว่าพวกบ่มีความคิดซุ่มนี่มานั่งหลับหูหลับตาแต่เด็กแต่เดิน เขาพูดผิดพวกนี้พวกความคิดมาก นั่งคิดเนี่ยนั่งคิด อยู่บ้านยังไม่ได้คิดมากเท่ากับมานั่งอยู่ตรงนี้แต่เขาไม่เคยนั่งเขาบอกว่าพวกมันมีความคิด มานั่งรับหูรับตาตากหมอก หนาวอยู่ใต้ป่าต้นไม้ ความจริงเขาไม่เคยทำพวกอยู่ใกล้ๆนี่บางทีนะพวกเทวดามิจฉาทิฏฐิเขาไปคอยสิงสู่กั้นกลางเอาไว้ไม่ให้เข้ามาใกล้ไม่ให้มาสนับสนุน แต่เทวดาสัมมาทิฏฐิเขาอยากได้บุญเขาไปหาสิงคนอื่นที่พอจะเป็นสัมมาทิฏฐิไกลๆช่วยกันมานั่นนั่งอยู่ข้างหน้า นั่น เจ้าของร้านไอ้หนึ่งอำเภอเซกาหนองคาย กลางวันมาไม่ได้ขายของกลางคืนพอค่ำหน่อยปิดร้าน เอาเพื่อนเอาฝูงมาฟังธรรม เอาข้าวปลาอาหารเอาอะไรมาเข้าโรงครัวนู่นจังหวัดหนองคายฟังนู่น พอฟังเทศเสร็จกลับ พรุ่งนี้เช้าตอนเย็นมาอีกแล้ว เป็นที่บางทีเทวดาสัมมาทิฏฐิเขาไป สิงไปสู่ไปชักไปชวนเขาก็อยากได้บุญ บางทีไปชวนไกลๆท่านเห็นอาหารที่มาส่วนมากมาจากหลายจังหวัด แถบลุ่มแม่น้ำโขงนี่หลายๆอำเภอ จังหวัดอื่นสกลนครกาฬสินธุ์มุกดาหารนครพนมหนองคายเมืองเลย เอาบางมาไม่ได้ก็เอาข้าวปลาอาหารมาส่งกลับไป หาอยู่บ้านอื่นนั่นนะมา เทวดามิจฉาทิฏฐิกั้นกลางไว้ก่อน พระพุทธเจ้าเองก็เจอหมู่บ้านปัญจพามณศาลา ไปบิณฑบาตชาวบ้านทั้งหลายคิดว่าจะใส่บาตรเอาบุญ แต่ถูกพวกพยามาร เข้าไปสิงสู่จิตใจก่อนพวกเทวปุตตมาร ไม่มีใครใส่บาตรให้พระพุทธเจ้าเลย เดินบาตรเปล่าๆมา จะกล่าวไปใหญ่ลูกศิษย์ชั้นปลายแถว สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าปีอย่างนี้ ก็ย่อมเจออย่างนั้นแหละ ทีนี้เทวดามิจฉาทิฏฐิเดี๋ยวบอกตะเขน สมณกุตกะว่าฆ่าเลยฆ่าเลย ตัดคอพระนั้นได้บุญเยอะ ได้บาตรใหม่ได้จีวรใหม่ด้วยสงเคราะห์ท่านเหล่านั้นให้ขึ้นสวรรค์ให้ไปพรหมโลกไปนิพพานหมอนี่ก็เหิมเกริม ฆ่าได้ทั้งวัน พระพุทธเจ้าออกมาที่นี่ หลอมแหลม พระอานนท์ร้องไห้ขี้มูกโป่งเสียใจ เธอร้องไห้ทำไมอานนท์ ทำไมพระสงฆ์ที่เคยมีจำนวนมากในเมืองเวสาลีป่ามหาวันเนี่ย บัดนี้ไปไหนหมดบางตาแม้แต่ผ้าเหลืองๆก็หาดูได้ยาก พระอานนท์ก็เสียใจร้องไห้เล่าให้ฟังว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนที่จะเข้าไปสู่ปฏิสันลีนวิหารนั้น ได้แสดงธรรมอันสัมปยุตด้วยอสุภกรรมฐาน ภิกษุเหล่านั้นประพฤติธรรมแล้วก็เกิดทิฏฐิวิปลาส ความเห็นผิดพลาดไปอยากล้มอยากตาย ต้องฆ่าตนเองตายบ้างวานคนอื่นบ้าง ขอเถิดนิมนต์เถิดพระผู้มีพระเจ้าผู้เจริญ จงอนุเคราะห์ด้วยธรรม อันอื่นที่มันสงบปราณีตไม่ตื่นเต้นไม่หวาดเสียวไม่เป็นอันตรายเหมาะแก่คนทุกๆคนทุกๆจริตทุกๆเพศทุกๆวัย ขอให้เปลี่ยนแนวสอนใหม่เถอะ ในพระอานนท์นิมนต์ ถ้าเราฟังเราอาจจะคิดว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าก็ผิดพลาด เรายังเข้าไม่ถึงความเป็นจริงกฎเกณฑ์แห่งอิทัปปัจจยตากฎเกณฑ์แห่งกรรม ว่ากันว่าภิกษุเหล่านั้นแต่ก่อนเคยทำบาปกรรมไว้เยอะ เคย ใส่ยาพิษลงไปในน้ำเคยเข่นฆ่าสัตว์ทั้งหลาย ภิกษุเหล่านั้นจึงมารับ กรรมอันนี้ จึงเกิดวิปลาสอย่างนี้ คนที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมในบางคนก็มีทิฏฐิวิปลาส มีความเห็นความเข้าใจผิด ต่างๆนานาจง ทั้งหมดนั้นบางทีก็มาจากบาปจากกรรมจากอะไรมีอยู่กรรมเก่าๆมีมันคอยเบาคอยบังคอยอะไรเอาไว้ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอานนท์ถ้าอย่างนั้นภิกษุมีเท่าไหร่ ในนครเวสาลีในป่ามหาวันไปเรียกมาให้หมดนะ ไปเรียกมา พอภิกษุทั้งหลายมาหมดทีนี้พระพุทธเจ้าก็แสดง อานาปานสติภิกขเว ภาวิตาพหุลีกตาสันโตปณีโตอเสจนะโต ภิกษุทั้งหลาย สมาธิอันประกอบไปด้วยสติในลมหายใจเข้าหายใจออกนี้แล เป็นธรรมอันทำให้เกิดความสงบละเอียดปราณีต สดชื่น ในจิตในใจ เป็นธรรมอันทำให้เกิดความผาสุกแห่งจิตทำจิตไม่ให้เป็นทุกข์กัดกลุ่ม เป็นการเจริญที่นิ่มนวลที่สุด ถ้าพูดภาษาสมัยนี้เรียกว่าเชือดนิ่มๆเชือดกิเลสนิ่มๆไม่โผงผาง จะทำให้เกิดความผาสุกแห่งจิต การเจริญอานาปานสตินี้จะเหมือนกับฝนตกในหน้าแล้ง หน้าแล้งฝุ่นธุลีละอองฟุ้งตลบ ฝนหาใหญ่ตกลงมาแม้จะไม่ใช่ฤดูฝน ตกลงมาในหน้าแล้ง ก็ทำให้ฝุ่นธุลีละอองนั้นสงบอันตรธานหายไป จิตที่ฟุ้งอยู่คิดอยู่กลุ่นอยู่ด้วยอนาคตด้วยอดีตวุ่นวายอยู่ ถ้าจับสติไว้ในลมหายใจเข้าออกเข้าออกไม่ให้มันหลุดจากกันไม่นานนักก็สงบระงับ เหมือนฝนตกลงมาในหน้าแล้งฝุ่นธุลีละอองก็สงบระงับอันตรธานฉันใด อานาปานสติสมาธิที่บุคคลกระทำให้มากเจริญให้มากนี้ก็เหมือนกัน คำว่าบาปอกุศลธรรมอันลามกที่เกิดขึ้นแล้วก็อันตรธานไปนั้นหมายถึงความคิดชั่ว ความคิดคลุ่นไปทางกาม ความคิดคลุ่นไปทางเกียรติชังความคิดที่คลุ่นกุนอยู่ไปด้วยความพยาบาทเบียดเบียน มันจะสงบระงับทันที อย่างเรามานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ถ้าไม่รักมันก็ชัง อยู่นี่เดี๋ยวมองดูคนโอ้เป็นตะสั่งแท้อีนายอันนี้มันว่าโลดออก จิตนั้นมันว่าเองกิเลสมันพาว่า มองดูคนโน้นน่ารัก แต่คนนี้ไอขึ้นมาก็น่าชังกิเลสมันพามาเฮ้ยจะเป็นคนไอเนาะ จะบีบคอรัดเด้กำลังนั่งคักๆมันว่าจ้ะ กิเลสมันพาพูดอันนี้แหละที่เรียกว่าอกุศลธรรมอันลามก แต่ถ้าเราจับลมหายใจละเอียดมันจะค่อยๆเบาลงบางลงเกลียดใครก็ไม่เกลียดนัก ชังใครก็ไม่ชังนักแหละทีนี้รักใครก็ไม่รักแบบ ที่จะไปอะไรอาวรณ์ผูกพัน ผู้ที่เจริญอานาปานสติดูดีๆเหมือนคนใจใจจืด ไม่ค่อยผูกพัน ปากหวานๆกับใครก็ไม่เป็นหรอกพูดซื่อๆไปก็แล้ว ใครจะเอาเงินเอาทองมาถวายเป็นกือเป็นแสนล้าน ให้พรให้อะไรไปธรรมดาแล้วก็แล้วจิตใจมันจะเป็นอย่างนั้น เห็นอะไรตอนนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเหมือนลมเข้าในจมูกเหมือนลมออกไป อานาปานสติลมหายใจนี้ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นถือมั่น ท่านจึงบอกจึงสอน จะให้กายนั่งได้สบายๆนานๆก็ทำได้จงทำไว้ในใจให้ดีๆควบคุมลมหายใจให้ละเอียดจนลมหายใจแผ่วเบาโจนมันสงบระงับไม่มี อยากจะขอพูดเลยเถิดไปอีกอันหนึ่ง ถ้าท่านเปิดพระไตรปิฎก จักรวรรดิสูตรนะ ทีฆนิกาย มหาวรรคเล่มที่สิบนะ จักรวรรดิสูตรต้นๆเนี่ยหาพบที่พูดถึงเรื่องโลกภาษีอ่านนะ พระพุทธเจ้าพูดถึงโลกภาษีอ่าน จะถึงยุคนี้คนใจต่ำลงต่ำลงต่ำลงมากด้วยกิเลสตัณหา อายุห้าปีมีผัวมีเมียสิบปีตาย หลังจากนั้นก็จะมีการจับอาวุธมาฆ่ากันสัตถันตระกับปังพวิสติ แต่จะมีคนกลุ่มหนึ่ง ไม่ยอมให้ใครฆ่า และก็ไม่ฆ่าใคร บุคคลกลุ่มนั้นจะคอยปลีกตัวจากสังคม ไปรวมกันเป็นหมู่ของใครของมันในป่า ในเขา เทือกเขาหุบเขาป่าพงดงดอนเจริญสมาธิภาวนาเมตตาภาวนา ในวันหนึ่งโลกนี้จะฆ่ากันหมด เมื่อเสียงเงียบสงบจากเสียงโหยให้ เสียงเข่นฆ่ากันคนเหล่านั้นกลับมาแล้วเห็นแต่คนอื่นเขาตาย เหลือแต่พวกที่อยู่ในศีลในธรรมนั้นก็จะวิ่งเข้าไปหากันกอดกันดีใจยิ้มแย้มแจ่มใสหากัน พวกเราสมาทานกุศลธรรมหนอจึงมีชีวิตอยู่ได้พวกเราพึงสมาทานให้มากขึ้น เรื่องนี้ฟังฟังดูแล้ว ถ้ามาเปรียบเทียบความเจริญปัจจุบัน น่าจะไม่ไกลห่างนัก น่าจะมาถึงเร็วๆการนั่งตายนอนตายน่าจะเกิดขึ้นเมื่อจุดหนึ่งถึงจุดที่เรียกว่าไคลแมคเทริกทางความชั่ววิกฤตการณ์นี้เกิดขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาวุธมหาปลัยมีแล้ว อาวุธรุ่นใหม่ของกองทัพ สหรัฐอเมริกาหรือประเทศมหาอำนาจอื่นๆก็มี อาวุธชนิดนี้เขาเรียกว่า ไฮโดรเจนบอม ระเบิดระเบิดไฮโดรเจน กดตูมลงมานี่จะไหม้หมดเลยอากาศออกซิเจน ต้นไม้ไม่เป็นไรตึกรามบ้านช่องไม่เป็นไร ไม่ไหม้ไม่ทำลาย ไม่แต่ลมหายใจออกซิเจน สัตว์เราใดที่หายใจเอาอากาศตายหมด นั่งอยู่ก็ตายนั่งยืนอยู่ก็ยืนตายเดินอยู่ก็เดินตาย แต่ถ้าเราเจริญสมาธิ ถึงขั้นที่ลมหายใจระงับไปเนี่ย เป็นไปได้มากที่เราจะไม่ตาย ถ้าผู้ใดชำนาญในการทำอานาปานสติถึงขั้นที่เรียกว่า ต้องการจะสงบเวลาใดก็ปึ๊กเข้าไปลมหายใจเนี่ยยู ปั๊บ ดับ กายสังขารนี่ดับไปที่มันปรุงด้วยลมอาสาสะปัสสาสะ ห้านาทีสิบนาที ยี่สิบนาทีนี่ไม่มีปัญหา เพราะพวกที่หายใจเข้าไปยาวๆเต็มปอดเต็มพุงแล้วลมนี่มันไหลไปในช่องว่างในร่างกาย เมื่อคนไม่หายใจมันก็ไม่ตาย ถ้ามีสติควบคุมธาตุทั้งหมดให้มันสงบสมาธินี้หล่อเลี้ยงอยู่ ไม่หายใจ สิบนาทียี่สิบนาที ไม่ตายลมข้างในยังหล่อเลี้ยงเมื่อระเบิดนั้นตูมลงมาเนี่ยลม หายใจออกซิเจนทั้งหลายไม่หายไปประมาณห้านาทีสิบนาทีคนทั้งหลายตาย แต่บุคคลผู้ฝึกสมาธิอย่างนี้ อาจจะไม่ตายอย่างเก่งก็สลบ พอลมใหม่มาก็ฟื้นแต่ถ้าเป็นนักเลงสมาธิจริงๆไม่มีปัญหา พวกเจริญปราณายามะ ฤาษีในประเทศอินเดียนะ เขาเจริญลมปราณเป็นภาษาสันสกฤตว่าปราณายามะก็คือลมหายใจเข้าออกอานาปานสติแต่เขาไม่ทำให้มันมีสติเขาทำให้มันมีแต่สมาธิ เขาจะหายใจเข้ายาวๆหยุด ฝึกลมปราณหยุดอยู่ภายในลึกนานๆจึงหายใจออกมานิดหนึ่ง กายเขารำงับได้แต่เขาไม่ได้ฝึกสติเขาฝึกเอาสมาธิล้วนๆหลังจากนั้นวันดีคืนดีเขาก็ไป ไปแข่งกัน หน้าหนาว แถบแถบเมืองซิมลาแต่แถบเทือกเขาหิมาลัยเมืองฤาษีเกตทั้งนู้นเขาจะเรียกเมืองฤาษีเกตไม่แต่ฤาษี ไปที่ไหนขออภัยผู้ภาษาหยาบๆไปเหยียบแต่กองอุจจาระฤาษี พอภาษาภาคอีสานมาไปเมืองฤาษีเกตเนี่ยเจ้าล่องยางเบิง เหยียบแต่ขี่ฤาษี ไม่เป็นระบบระเบียบไม่มีส้วมมีถ่ายไปพวก ทำไมระวังระเหยียบกับระเบิดฤาษีแน่ๆหน้าหนาวลงมา มันหนาวเกินมันใกล้ภูเขาหิมาลัยมามาทำไมมาแข่งกันประลองยุทธ ท้ากันแข่งสมาธิกัน บางพวกท้าฝังดิน เอาขุดหลุมลงไปฝัง ชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมงแข่งกัน แล้วก็คือไม่ตาย บางพวกก็ตายไปเลย นี่เขาฝึกปราณายามะอันนี้ แต่ผู้ที่เจริญอานาปานสติในสุดท้ายในสูตรนี้นะเสยยถาปิภิกขเว ปัจฉิเมมาเสเหมือน เดือนท้ายฤดูร้อนฝนตกลงมาให้ฝุ่นธุลีละอองสงบไป ภิกขุเจปิอากังเขยยะถ้าเธอทั้งหลายจักพึงหวัง ว่าเราจะพึงเข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธ ได้ ถ้าเธอปรารถนาจะเข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธ เธอพึงศึกษากระทำไว้ดีๆซึ่งอานาปานสติ นี่แหละ สัญญาเวทยิตนิโรธก็คือนิโรธสมาบัติ พระพุทธเจ้าว่าอานาปานสตินี่ทรงเข้าไประดับลึกซึ้งถึงขั้นสัญญาเวทยิตนิโรธ ที่พระอนาคามีเสพสัญญาเวทยิตนิโรธนี่ดับ ดับ สังขาร อย่างที่พระท่านสวดอปิเตสังนิโรธายะปฏิปติยาติสาธุกา การปฏิบัติเพื่อดับสังขารเสียได้ยิ่งเป็นการดี คำว่าดับสังขารในบทสวดนั้นไม่ได้หมายความว่าตาย ดับสังขารนั่นคือกายสังขารนี่ดับ ผู้ที่เข้าสัญญาเวทยิตนิโรธ ดับกายสังขารคือไม่หายใจ ดับวจีสังขารคือไม่มีวิตกวิจารที่จะเอามาคิดมาพูด ดับมโนสังขารจิตสังขารคือสัญญาเวทนา ไม่มีเจ็บไม่มีปวดไม่มีสุขไม่มีทุกข์ เหมือนกับคนตายแต่แต่มีมีมีไออุ่น ถ้าคนตายนี่เรามาลูบลูบคำคำดูตัวเย็น แต่ผู้ที่ดับสังขารด้วยสมาธิ ตัวไม่เย็นตัวอุ่นแต่ไม่หายใจเหมือนคนตายเอาไฟไปเผาก็ไม่รู้จักเจ็บ ที่ท่านเข้านิโรธสมาบัติอยู่ได้ถึงเจ็ดวันนั้นไม่ได้หายใจนะผู้ในแพทย์สมัยใหม่ฟังเนี่ยเขาคงจะสั่นหัว ไม่รู้เขาจะหัวเราะเป็นภาษาอะไร แต่ถ้าพวกเราเจริญสมาธิไปนี่แม้เรายังไม่เก่งเราจะเห็นถึงจุดหนึ่งลมหายใจเราดับไปไม่มี และเราจะไม่หัวเราะหรอกที่พูดนั้นเราจะเชื่อว่าโอ้เป็นได้ เพียงแต่เราทำไปอย่างนี้เรายังเห็นว่าเราไม่หายใจมันยังไม่ตาย มันเป็นได้ เพราะฉะนั้นอาตมาว่ามันน่าจะไม่อยู่ไกลเกินไป ที่จะถึงวันที่ระเบิดอาวุธมหาปลัยนั้น ตูมตามลงมาในเมื่อ ถึงจุดหนึ่งที่คนไม่มีความอดความทนที่เบียดเบียนกันแย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นโตนี่ จะระเบิดตูมลงมาเมื่อนั้นแหละทวีปประเทศทั้งหลาย จะนั่งตายนอนตายยืนตายเดินตายแต่พวกที่เก่งๆสมาธิชนิดนี้ ไม่ตายดอก พวกนี้จะเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกต่อไป พระพุทธเจ้าว่าบุคคลที่ไปหลีกจากสังคมเข้าอยู่ตามหุบเขาป่าพงดงดอน ตามเถื่อนถ้ำ ในป่าในดงเจริญสมาธิภาวนาบุคคลเหล่านี้จะไม่ตาย เมื่อกลับมาแล้วก็สมาทานกุศลธรรมมากขึ้นอายุที่เคยมีอยู่สิบปีก็ยืนต่อมายี่สิบ ลูกเอามาอีกยาวถึงสี่สิบ แปดสิบร้อยหกสิบสามร้อยยี่สิบยืดขึ้นยืดขึ้น ถึงแสนปี แสนปีแล้วก็พากันประมาทใหญ่ อายุก็ลดลงมา แปดหมื่นปี เมื่อนั้นพระเจ้าจักรพรรดิชื่อสังขะก็เกิดขึ้น ต่อมาพระพุทธเจ้าชื่อเมตไตร ในพระบาลีไม่เคยมีคำว่าศรีอริยเมตไตรนะ เราเอามาเพิ่มเอาเอง ในอรรถกถา ในในพระไตรปิฎกใช้คำว่าพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธะ เมตไตรยสัมมาสัมพุทธะ ก็จะเกิดขึ้น เมื่อคนมีอายุอยู่แปดหมื่นปี ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณพระเจ้าจักรพรรดิชื่อสังขะนั้นก็จะบวชบรรลุธรรม จึงจะถึง เวลาสุดท้ายที่โลกลูกนี้จะหมดอายุ โลกมันก็มีอายุเหมือนกัน อันนี้เล่าให้ฟังว่าอานาปานสตินี่ส่งไปได้ไกลมากๆวันนี้เวลามันก็หมดนะหกโมงกว่า ก็คงจะต้อง ไม่ละเอียดอะพรุ่งนี้เช้าต่อกันไป มันมืดแล้วจะจะจะขอตอบปัญหาหน่อย